เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยข่าว
คุณหมอคะวันนี้วัน ข่าวแรกกันเลยนะคะเป็นข่าวดีของปวงชนชาวไทยค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะชาวไทยและชาวต่างชาติที่เฝ้ารอคอยจะได้รับชมความงดงามของพระราชพิธีสำคัญเลยนั่นก็คือ พระราชพิธีการจัดขบวนพยุหายาตราทางชลมารคนะคะในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายพระพักฐินนะคะที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารค่ะซึ่งเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะคะโดยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะขบวนเรือพระราชพิธีจะเคลื่อนออกจากท่าวาสุกรีนะคะซึ่งเป็นจุดตั้งขบวนและมุ่งหน้าไปทางพระบรมมหาราชวังและสิ้นสุดที่ท่าวัดอรุณราชวรารามรวมระยะทาง สามจุดเก้า กิโลเมตรเลยนะคะสำหรับในขบวนนี้นะคะจะมีเรือพระราชพิธีเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำค่ะ มีเรือพระที่นั่งสี่ลำนะคะก็ประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชค่ะซึ่งใช้เป็นเรืออัญเชิญผ้าพระกฐินประดิษฐานเหนือบุษบกนะคะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะเป็นเรือที่ประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ค่ะเป็นเรือที่ประทับของพระบรมวงศ์ค่ะและเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเป็นเรือพระที่นั่งสำรองนี่จะเป็นเรือหลักๆสี่
ครับ
สี่ลำนะคะคุณหมอหูวันนี้ประชาชนชาวไทยเนี่ยต้องไปเฝ้ารอที่จะรับเสด็จแล้วก็ชมความงดงามของขบวนเรือเป็น
ครับ
น่าจะล้นหลามเลยนะคะเดี๋ยวเมย์จะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะจุดเฝ้ารับเสด็จและจุดขบวนเรือนะคะวันนี้นะคะสำหรับจุดอำนวยความสะดวกที่ให้ประชาชนเนี่ยเฝ้ารับเสด็จและชมขบวนเรือเนื่องในพระราชพิธีนะคะก็จะมีที่แนวริมน้ำธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะใต้สะพานพระรามแปดณศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็มีใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีทางเดินริมน้ำสวนสันติชัยปราการนะคะ ใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ ลานหกสิบปีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะสวนสุขภาพโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ลานปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ อัศจรรย์อุทยานพิมุกโรงพยาบาลศิริราชนะคะและยังมีที่ท่าช้างค่ะวัดระฆังท่าเตียนท่าเรือวัดโพและที่วัดอรุณราชวรารามนั่นเองค่ะ วันนี้คุณผู้ชมสามารถไปตามจุดได้เลย
ครับ ครับทีนี้ก็ไม่อยากให้ขับรถกันมานะครับเราก็จะมีจุดรับส่งฟรีอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะมาวิ่งมาพระรามสะพานพระรามแปดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มาฟรีเลยนะฮะแล้วก็จะมีที่จอดรถที่อาคารห้างสรรพสินค้าเอ่อเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอันนี้เป็นหนึ่งจุดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็ท่านควรจะมารถ น่าจะมารถสาธารณะนะ แล้วก็ที่รถส่วนตัวนี่จอดรถได้ที่เดียวเนี่ยเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยที่อื่นก็อย่าอย่าอย่าพยายามอย่าเอาเข้ามาใกล้ตรง แม่น้ำเจ้าพระยาจะหาที่จอดไม่ได้แล้วจะทำให้ท่านเสียโอกาสไปอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับถ้าสนใจยังไงก็สอบถามเรื่องจราจรได้ที่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ก็ถามได้ว่า
ใช่
อยู่ตรงไหนไปจอดที่ไหนจะไปอยู่ตรงไหนถึงจะดียังไงเนี่ยเดี๋ยวตำรวจท่านจะให้ความเห็นและให้ข้อมูลเป็นเรียลไทม์นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะท่านใดที่อยากไปชมความงดงามของเรือพระราชพิธีแล้วก็ไปเฝ้ารับเสด็จนะคะก็ไปได้ตามจุดที่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็หรือไม่ก็เช็คได้ค่ะในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ NBT Connect เราก็มีการบอกจุดแต่ละที่ว่าคุณผู้ชมควรจะไปอยู่ตรงจุดไหนริมฝั่งสองแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะคะไปรับชมขบวนเรือที่งดงามกันค่ะ
ครับ ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาครับใช่ไหมครับที่ขบวนจะออกจากท่าบาสุกรีนะครับก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ยตั้งคนที่ไม่สบายอะไรต่างๆก็
ใช่ค่ะ
ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะคนมันแออัดมากนะฮะอย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขก็ได้จัดทีม เข้าไปอำนวยความสะดวกนะท่านรองปลัดกระทรวงนายแพทย์วีรวัฒน์อิ่มสำราญก็เปิดเผยว่าในวันดังกล่าวคือวันนี้ตอนบ่ายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมี จุดดูแลประชาชนหลายจุดทีเดียวนะฮะแล้วเราก็ระดม เจ้าหน้าที่และแพทย์ประมาณ สามพัน คนจากต่างจังหวัดเข้ามา จากจังหวัดรอบๆกรุงเทพนะก็ตั้งแต่ลพบุรีปทุมธานีกาญจนบุรีชลบุรีราชบุรี ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครปฐมเนี่ยรวมๆสามร้อยถึงห้าร้อยท่านแต่ละแต่ละจังหวัดก็จะมาช่วยกันดูแลพี่น้อง เอ่อก็อย่างไรก็ตามถ้าไม่สบายไงก็โทรหนึ่งหกหกเก้านะฮะแล้วก็จะมีรถรับส่งไปยังจุดที่จะรับส่งเข้าโรงพยาบาลรอบๆเปิดพิธีงานเช่นศิริราชโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลตากสินแล้วก็เราก็จะมีรถจักรยานตำรวจนำไปด้วยนะฮะอันนี้ก็ขอความช่วยเหลือได้จากหน่วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่เรามาตั้งอยู่บริเวณรอบๆสามกิโลเมตรที่จะมีการ เสด็จ ขบวนขบวนจะเสด็จนะฮะใน
ค่ะ
ในวันนี้ครับเป็นการวันนี้เป็นการ รับเสด็จเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะเป็นการรอรับเสด็จเลยค่ะคุณหมอ
ครับ
ก็จะมีจุดไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะผู้สูงในเมนในเชื่อแน่นอนเลยค่ะว่ารอบนี้เนี่ยต้องมีผู้สูงอายุเนาะหลายๆท่านนะคะที่อยากจะไปร่วมชมความงดงามแล้วก็เฝ้ารับเสด็จนะคะยังไงเราก็มีบริการทางด้านสาธารณสุขไว้เตรียมพร้อมมากๆเลยใช่ไหมคะคุณหมอ ไม่ต้องกังวล
ครับสำหรับทุกท่านที่คิดว่าเราไปแล้วจะไม่สะดวกไงก็สามารถรับชมได้ทางการถ่ายทอดสดใช่ไหมครับเรามีถ่ายทอดสดป่ะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีเราเริ่มถ่ายทอดสด
ดูได้ที่
ได้ทุกช่องทางเลยนะคะเป็นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจค่ะทุกช่องเลยแล้วก็กดช่อง สอง NBT2HD ก็ได้แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์ให้รับชมด้วยเพราะเราก็จะมีการไลฟ์สด ตลอดเลยค่ะคุณหมอ
ครับก็ไม่จำเป็นถ้าเราคิดว่าเราไปแล้วมันจะเดือดร้อนคนในอาจเดี๋ยวจะไปติดโรคกันเยอะแยะเนี่ย ลำบากก็อยู่บ้านก็ดูทางทีวีก็ได้นะฮะทีวี หลักของเราเนี่ยไม่ว่าจะช่องเดิมที่เรียกช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสิบเอ็ดแล้วก็ไอ ไทย พี บี เอส ก็ถ่ายทอดสดใช่ไหมครับรวมการเฉพาะกิจทุกช่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกช่องเลยค่ะ
ครับ